ของหลักธรรมาภิบาล ว่าคือหลักธรรมที่ใช้ประกอบการปฏิบัติงานแบบบูรณาการของหัวหน้าฝ่ายบริหาร ที่ ภาษาต่างประเทศว่า Chief Executive Officer หรือ CEO ให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายด้วยดีมีประสิทธิภาพสูง รัฐบาลไทยเรานั้นประกอบด้วยคณะรัฐมนตรีทำหน้าที่ปกครองบริหารประเทศตามระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นองค์ประมุข ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศเป็นผู้เลือกตั้งผู้แทนขึ้นมาเพื่อจัดตั้งรัฐบาล พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งและรัฐมนตรีคนอื่นๆอีก ไม่เกิน35คนประกอบเป็นคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน โดยประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี รัฐบาลไทยจึงเป็นรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีพื้นฐานการจัดตั้งรัฐบาลโดยประชาชน ให้มาทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินต่างพระเนตรประกันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่ออำนวยประโยชน์และความสันติสุขแก่ประชาชนโดยส่วนรวมหรือส่วนใหญ่เป็นสำคัญ การบริหารราชการแผ่นดินจึงไม่ใช่เป็นการมุ่งหมายกำไร และจะต้องบริหารราชการแผ่นดินไปด้วยความถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามหลักวิชาการถูกต้องตามหลักธรรมคือศีลธรรม และถูกต้องความต้องการโดยธรรมของประชาชนส่วนรวมหรือส่วนใหญ่นี้ประการหนึ่ง ด้วยความเหมาะสมกับกาลเวลาบุคคลหรือชุมชนสถานที่เหมาะสมกับสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมนี้ประการหนึ่ง ด้วยความบริสุทธิ์ใจคือด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ด้วยความสุจริตโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นี้ประการหนึ่ง และด้วยความเป็นธรรมหรือด้วยความยุติธรรมคือไม่อคติด้วยความรัก เห็นแก่พวกพ้องหมู่เหล่าไม่อคติด้วยความโกรธหรือเกลียดชังไม่อคติด้วยความเกรงกลัวและก็ไม่อคติด้วยความหลงตัวหลงตนหรือด้วยความหูเบาหรือด้วยความหลงเพราะไม่รอบรู้ข้อมูลไม่รู้หลักการตามที่เป็นจริงที่ควรรู้เป็นต้นเหล่านี้คือคุณลักษณะของหลักธรรมาภิบาล ที่ชาวต่างประเทศเรียกว่า Good Governance อันหัวหน้าฝ่ายบริหาร CEO แบบบูรณาการจะพึงถือเป็นหลัก ในการบริหารราชการแผ่นดินให้บรรลุผลสำเร็จตามนโยบายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพสูง คือให้ได้รับประสิทธิผลและความพึงพอใจของประชาชนโดยส่วนรวมสูงต่อค่าลงทุนต่ำคือโดยประหยัดนั่นเอง อันหนึ่งองค์กรทางศาสนาและทางสังคมเพื่อประโยชน์และความสันติสุขแก่ศาสนิกของตนและแก่สังคมโดยส่วนรวมหรือส่วนใหญ่ที่ดีนั้นก็พึงต้องถือหลักธรรมาภิบาลนี้ในการบริหารงานทางด้านศาสนาและทางสังคมให้เกิดประโยชน์และความสันติสุขแก่สังคมอย่างดีที่สุด มิให้เป็นปัญหาหรือเกิดความทุกข์เดือดร้อนแก่ประชาชนโดยส่วนรวมอีกด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจหรือธุรกิจเอกชน ประสิทธิผลของการบริหารรัฐวิสาหกิจหรือธุรกิจขององค์กรนั้น กล่าวโดยรวบยอดหมดทั้งองค์กรก็คือกำไรแต่ถ้าจะกล่าวแยกประเภทตามลักษณะของหน่วยงานก็อาจจะหมายถึงยอดผลผลิตยอดขายหรือปริมาณการให้บริการต่างๆทั้งคุณภาพและปริมาณด้วยเป็นต้น แม้ประสิทธิผลของการบริหารรัฐวิสาหกิจหรือธุรกิจเอกชนก็จะต้องเป็นไปโดยธรรม คือเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ได้แก่ฝ่ายอำนวยการหรือเจ้าขององค์กรหรือนายทุนหรือนายจ้าง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรนิติบุคคลหรือเอกชนนี่ฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายพนักงานนับตั้งแต่หัวหน้าฝ่ายบริหารคือ CEO และรองรองลงไปถึงฝ่ายผู้ปฏิบัติงานนี้อีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายลูกค้าผู้รับบริการและหรือผู้บริโภคสินค้าหรือบริการนี้ฝ่ายหนึ่ง และฝ่ายประชาชนโดยทั่วไปซึ่งจะได้รับผลกระทบโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อมจากการบริหารองค์กรนั้นๆนี้อีกฝ่ายหนึ่งอีกด้วยเช่นกัน จึงจะถูกต้องคุณลักษณะของหลักธรรมาภิบาลอันหัวหน้าฝ่ายบริหารคือ CEO แบบบูรณาการขององค์กรรัฐวิสาหกิจ และหรือองค์กรธุรกิจเอกชนจะพึงนำไปใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารกิจการองค์กรของตน องค์กรรัฐวิสาหกิจนั้น เป็นองค์กรกึ่งราชการตั้งขึ้นโดยกฎหมายบริหารงานอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของรัฐบาลเพื่อให้บริการอันเป็นธรรมแก่ประชาชนประสิทธิผลอันเป็นธรรมของการบริหารงานของรัฐวิสาหกิจ จึงไม่ได้มุ่งแต่จะกอบโกยกำไรแต่ให้มีกำไรเพียงเพื่อให้เลี้ยงตัวได้เพราะเหตุนั้นจึงไม่ควรใช้อภิสิทธิ์เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นหรือขูดรีดเอารายได้จากประชาชนผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการจนเกินควร จึงจะเป็นธรรมแก่สังคมหรือประชาชนโดยส่วนรวม ส่วนองค์กรธุรกิจเอกชนนั้นโดยธรรมชาติของนายทุนหรือผู้ลงทุนแสวงผลก็เพื่อหวังผลกำไร จึงมุ่งที่จะให้ได้ผลกำไรสูงที่สุดเป็นสำคัญแต่การบริหารแบบบูรณาการตามหลักธรรมาภิบาลหรือ Good Governance ที่นิยมกันนั้นทั้งในต่างประเทศและในประเทศทุกวันนี้ก็หันมามองเอาใจใส่ความพึงพอใจของประชาชนทุกฝ่ายด้วย คือทั้งฝ่ายนายทุนหรือฝ่ายอำนวยการเองฝ่ายพนักงานฝ่ายลูกค้าโดยตรงและฝ่ายประชาชนโดยส่วนรวมที่อาจจะได้รับผลกระทบ ทั้งที่เป็นส่วนดีและหรือทั้งที่เป็นส่วนเสียอีกด้วย เพราะถ้าองค์กรธุรกิจนั้นขาดทุนหนักๆเข้านายทุนก็ไม่อยากลงทุนองค์กรนั้นก็ตั้งอยู่ไม่ได้ พนักงานหรือคนงานขององค์กรธุรกิจนั้นก็เดือดร้อนเพราะต้องตกงาน แต่ถ้าเอารัดเอาเปรียบพนักงานเอารัดเอาเปรียบลูกค้าและหรือสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนโดยส่วนรวมมากเกินไป ย่อมจะถูกคัดค้านถูกประณามจากสังคมและถูกแอนตี้โดยประการต่างๆให้องค์กรธุรกิจเอกชนนั้นไม่เจริญถึงเลิกล้มกิจการไปได้เหมือนกัน ทางฝ่ายรัฐบาลก็เช่นกัน ถ้ารัฐบาลใดบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพต่ำ คือมีประสิทธิผลอันเป็นธรรมแก่ประชาชนน้อยกล่าวคือไม่ได้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เกิดประโยชน์และความสันติสุขแก่ประชาชนโดยส่วนรวมให้สมค่าลงทุนคืองบประมาณทรัพยากรต่างๆกำลังคนและเวลาที่ใช้ในการบริหารราชการไปมากแต่กลับไปอำนวยประโยชน์สุขแต่เฉพาะ บุคคลหรือคณะบุคคลผู้เป็นญาติมิตรหรือพรรคพวกของตน ประชาชนส่วนใหญ่หรือโดยส่วนรวมที่ไม่ได้รับประโยชน์สันติสุขอันเป็นธรรมย่อมผิดหวังท้อแท้และย่อมไม่เลือกตั้งพรรคการเมืองที่จัดตั้งรัฐบาลนั้นให้เข้ามาทำหน้าที่จัดตั้งรัฐบาลอีกได้ เพราะเหตุนั้นการบริหารราชการแบบแผ่นดินแบบบูรณาการของหัวหน้าฝ่ายบริหารหรือ CEO ทุกระดับ จึงต้องอาศัยหลักความถูกต้องเหมาะสมบริสุทธิ์และยุติธรรมอันเป็นคุณลักษณะของหลักธรรมาภิบาลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงคุณประเสริฐของเราได้ทรงใช้ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งปวงมาแล้ว ตั้งแต่วันเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์สิริราชสมบัติ ที่พระองค์ได้ทรงประกาศพระราชปณิธาน เป็นพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยามนั่นแล้ว และพระองค์ก็ได้ทรงถือเป็นหลักปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อยังความเจริญและสันติสุขแก่พระสกนิกรของพระองค์อย่างทั่วถึงมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ และโดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงคุณอันประเสริฐของไทยเหล่านั้นทรงเป็นพุทธมามกะ และทรงเป็นพระอัครศาสนูปถัมภก ได้ทรงศึกษาอบรมหลักธรรมตามพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นอย่างดีแล้ว พระราชจริยวัตรของพระองค์ตามหลักธรรมมาภิบาลนี้จึงสงเคราะห์เข้าได้กับหลักทศพิธราชธรรมอันเป็นหลักปฏิบัติที่พระราชามหากษัตริย์ทรงใช้ปกครองพระราชอาณาจักร ให้อาณาประชาราษฎรมีความเจริญและสันติสุขมาแต่โบราณกาล และยังประกอบด้วยหลักธรรมอื่นๆอันโบราณบัณฑิตได้กล่าวแสดงไว้โดยปริยายอีก ได้แก่ราชสังคหวัตถุ จักรวรรดิวัตรและพละ คือกำลังของพระมหากษัตราธิราชเจ้าเป็นต้น ดังที่อาตมาได้กล่าวถึงหลักทศพิธราชธรรมไปแล้วสองหัวข้อ คือทานและข้อศีล เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้สำหรับวันนี้จะได้กล่าวตอนต่อไปในหัวข้อที่ 3 ปริจาคะ คือการเสียสละ และข้อ 4 อาชวะ คือความซื่อตรง และข้ออื่นๆตามสมควรแก่เวลาสืบไป อันหนึ่งด้วยเนื่องด้วยในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีปัญหาทางสังคมเกิดขึ้นมาก เพราะชนส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนวัยรุ่นวัยเรียน และแม้ผู้ใหญ่ก็เถอะ พากันติดอยู่ในอบายมุขอันเป็นทางให้เสื่อมเสียทรัพย์ เสื่อมเสียชื่อเสียง เสื่อมเสียอนาคต เสื่อมเสียสุขภาพกายและสุขภาพจิต และแม้ถึงเสียชีวิต ได้แก่การเล่นและติดการพนัน การเสพและติดสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท การไม่สำรวมในกาม สัมสอนในกามเป็นต้น มากยิ่งขึ้นจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ยากแก่การป้องกันแก้ไขอยู่ในทุกวันนี้ จึงมีประเด็นของปัญหาว่ารัฐบาลและหัวหน้าฝ่ายบริหารคือ CEO แบบบูรณาการทุกระดับ จะได้ดำเนินการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อประโยชน์และความสันติสุขแก่ประชาชนโดยส่วนรวม หรือส่วนใหญ่มาถูกทางคือถูกหลักธรรมาภิบาลนี้หรือไม่เพียงไร อาตมาจึงใคร่จะขอกล่าวประเด็นอันเป็นปัญหาดังกล่าวนี้ก่อน ปัญหาข้อแรกคือว่า รัฐบาลควรสนับสนุนให้มี หรือว่าไม่ควรสนับสนุนให้มีแหล่งการพนันในประเทศของเราเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่เพียงไร ตามข่าวที่ได้ยินได้ฟังมาได้มีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนให้มีแหล่งการพนันเพิ่มขึ้น และมีทั้งฝ่ายคัดค้านไม่ให้มีเพิ่มขึ้น ซึ่งต่างก็มีเหตุผลด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายสนับสนุนก็ยกเหตุผลที่พึงจะได้ว่า เงินจะได้ไม่รั่วไหลออกนอกประเทศ และแถมยังจะได้เงินเข้ามาเข้ารัฐ เพื่อนำมาใช้พัฒนาประเทศให้ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้น และอ้างว่าในต่างประเทศที่เจริญแล้วเขาก็ทำกัน บริการอย่างนี้จึงเป็นธรรม ควรที่รัฐบาลใช้การสนับสนุน ฝ่ายค้านก็ยกเหตุผลที่จะเสื่อมเสียว่าการบริการอย่างนี้ไม่เป็นธรรม เพราะเป็นการมอมเมาประชาชน และรังแต่จะก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมต่างๆติดตามมาเพิ่มขึ้นภายในประเทศ ให้ประชาชนเดือดร้อนได้มาก และว่าแม้รัฐบาลจะได้เงินมาจากแหล่งการพนันก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะเป็นธรรมชาติว่าที่ใดมีการพนัน ที่นั่นก็มีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงสารพัด และแม้จะได้เงินมาบ้างก็จริง แต่ก็ต้องนำไปใช้จ่ายในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม เพื่อแก้ปัญหาสังคมที่ยุ่งเหยิงมากขึ้น จนเกินแก้ไขอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นผลที่ได้จึงไม่คุ้มเสียอยู่ดี รัฐบาลจึงไม่ควรสนับสนุนให้มีขึ้น ที่มีอยู่แล้วควรจำกัดให้น้อยลง ได้เท่าไหร่ยิ่งดี เพราะจะได้ทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขด้วยความสงบดีขึ้น นี้คือประเด็นที่ฝ่ายบริหารราชการแผ่นดินและฝ่ายนิติบัญญัติจะพึงพิจารณาประสิทธิผลโดยธรรม ในการบริหารแบบบูรณาการให้ถูกความต้องการอันเป็นธรรมของประชาชนโดยส่วนรวมอันเป็นคุณลักษณะของหลักธรรมาภิบาล ในฐานะที่ประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธ หัวหน้าฝ่ายบริหารทุกระดับ และสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่ก็เป็นพุทธ ควรจะได้อาศัยหลักธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้แจ้งโลกเป็นหลักพิจารณาประสิทธิผลของรัฐบาลว่า จะต้องบริหารราชการแผ่นดินเพื่อให้ บริการอันเป็นธรรมแก่ประชาชนโดยส่วนรวมโดยประการที่จะต้องให้เกิดประโยชน์สุขต่อประชาชนโดยส่วนรวมอย่างถาวรมั่นคง ไม่กลับเป็นผลร้ายแก่ประชาชนหรือไม่กลับเป็นปัญหาทางสังคมต่อไปในการข้างหน้าได้อีก ตรงนี้เป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขา ที่ฝ่ายสนับสนุนมองเห็นประโยชน์ที่พึงจะได้คือเงิน ที่จะได้แต่ด้านเดียว แต่มองไม่ค่อยเห็นผลร้ายที่จะติดตามมาเป็นปัญหาสังคมที่ยุ่งเหยิงจนยากที่จะเยียวยาแก้ไขได้ดังที่ปรากฏเห็นกันอยู่ทุกวันนี้อยู่แล้ว ผลงานใดของรัฐบาลที่แม้จะบังเกิดผลดีแก่ประชาชนทางด้านหนึ่ง หรือในระยะเวลาหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งเป็นผลเสียหรือกลับกลายเป็นผลร้ายต่อไปในภายหลังถึงระดับว่าได้ไม่คุ้มเสีย ผลงานของรัฐบาลเช่นนั้นย่อมไม่เป็นธรรมแก่ประชาชนโดยส่วนรวมเลย การบริหารราชการให้บริการแก่ประชาชนอันไม่เป็นธรรมอย่างนี้ชื่อว่าเป็นกรรมที่ไม่ดี ดังพระพุทธดำรัส ที่ตรัสว่าบุคคลทำกรรมใดแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลังกรรมนั้นทำแล้วไม่ดี บุคคลมีหน้าชุ่มด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่ย่อมเสวยผลของกรรมใดกรรมนั้นทำแล้วไม่ดี ส่วนผลงานใดของรัฐบาลที่บังเกิดผลดีแก่ประชาชนโดยส่วนรวม โดยประการที่ให้เกิดความเจริญและสันติสุขอย่างถาวรมั่นคง ประสิทธิผลของการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลเช่นนี้ชื่อว่าเป็นธรรมและจัดว่าเป็นกรรมดี ดังพระพุทธดำรัสตรัสว่า บุคคลทำกรรมใดแล้วย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลังกรรมนั้นแลทำแล้วเป็นการดี บุคคลมีจิตใจแช่มชื่นเบิกบานย่อมเสวยผลของกรรมใดกรรมนั้นทำแล้วเป็นการดี โทษของการพนันนั้นมีมากดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโทษของการเล่นการพนันบ่อยๆและก็ติดการพนันไว้ว่า หนึ่งผู้ชนะย่อมก่อเวรคืออยากได้อีกมากๆจึงติดเล่นต่อต่อไปอีกจนอาจจะแพ้ถึงหมดตัวได้ สองผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไปจึงหวนกลับไปเล่นใหม่อีกด้วยหวังว่าจะได้คืนสุดท้ายก็หมดตัวจนได้ 3. ความเสื่อมเสียทรัพย์ในปัจจุบันทันตาเห็น 4. ถ้อยคำของคนเล่นการพนันซึ่งพูดในที่ประชุมฟังแล้วไม่ขึ้นกล่าวคือไม่มีคนเชื่อถือในถ้อยคำ 5. ถูกมิตรอำมาตย์คือถูกเพื่อนราชการด้วยกันดูหมิ่นเหยียดหยาม 6. ไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วยเพราะคนส่วนมากเห็นว่านักเลงการพนันรังแต่จะนำไปสู่ความเสียทรัพย์ดังคำกล่าวที่ว่าไฟไหม้เรือนยังเหลือที่ดินแต่คนที่ผีพนันสิงแล้วแม้ที่ดินที่จะอยู่อาศัยก็หมดคือไม่มีที่จะอยู่อาศัย โทษของการพนันตามพระพุทธดำรัสนี้เป็นปัญหาใหญ่ทางสังคมเรามาหลายปีแล้ว ดังตัวอย่างมีข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ Excite เมื่อประมาณเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2543 ซึ่งมีพาดหัวข่าวว่า ผีพนันสิงวัยเรียนเฮโลได้เสียยูโร 2,000 มีเนื้อความตอนหนึ่งว่าเอแบก ศูนย์วิจัยกสิกรไทยสังคมมีปัญหานักเรียนนักศึกษามากกว่าครึ่งละลายเงินกับพนันบอล ร้อยละ 40ยังลุ้นให้รัฐอนุญาตเปิดโต๊ะบอลถูกกฎหมาย ด้านศูนย์วิจัยกสิกรไทยเชื่อเงินสะพัดยูโร 2,000 ไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้าน ผีพนันส่วนใหญ่เป็นเด็กวัยรุ่นวัยเรียน การสำรวจพบว่านักเรียนนักศึกษามากกว่าครึ่งคือร้อยละ 51.5 ตอบว่าเคยเล่นทายพนันบอล พลตำรวจโทวรรณรัตน์ คชรักษ์ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้กล่าวกับหนังสือพิมพ์ข่าวสดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2543 หน้า 2 มีปัญหาอาชญากรรมทั่วๆไปหลังการแข่งขันฟุตบอลรายใหญ่ๆอีกว่าที่ผ่านมาเมื่อมีการแข่งขันฟุตบอลรายใหญ่ๆ จากสถิติพบว่าคดียักยอกทรัพย์ฉ้อโกงทรัพย์ปล้นชิงทรัพย์ฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นผลพวงมาจากการเล่นพนันฟุตบอลเกือบทั้งหมด การจับกุมแม้จะลำบากแต่เราก็จะนิ่งเฉยไม่ได้เราต้องยับยั้งหรือทำให้ปัญหาเกิดขึ้นน้อยลง นี่แหละท่านผู้ฟังคือข่าวทางหนังสือพิมพ์เมื่อ4 ปีมาแล้ว เมื่อเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2543 เพียงได้ฟังข่าวในอดีตเท่านี้ อ่านแล้วก็น่าสลดหดหู่ใจแทนพ่อแม่ของเด็กในวัยเรียนที่หลงติดอยู่กับอบายมุขคือการพนันเหล่านี้ การพนันมีโทษอย่างนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ได้ทรงตั้งพระราชฤทัยจะเลิกบ่อนเบี้ย ให้สิ้นทั้งพระราชอาณาเขต เพื่อจะตัดเหตุร้ายและความฉิบหายทรัพย์ของราษฎร และผ่อนเลิกให้มีน้อยลงโดยลำดับปี ในรัตนโกสินทร์ศก 124 ก็ได้ตรัสให้เลิกบ่อนเบี้ยในหัวเมืองมณฑลนั้นๆรวมกันได้ถึง84มณฑล84ตำบล จึงขอฝากท่านผู้มีอำนาจหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทุกระดับ ช่วยกันพิจารณาดำเนินการให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมว่า ควรจะมีควรจะเพิ่มหรือว่าควรจะลด หรือว่า ไม่ควรให้มีแหล่งการพนันในประเทศไทยเรา เพื่อประโยชน์และสันติสุขอย่างแท้จริงอันถาวรแก่ประชาชนโดยส่วนรวมด้วย ปัญหาที่สองคือว่า รัฐบาลควรสนับสนุนหรือว่าไม่ควรสนับสนุนให้มีการผลิตและการจำหน่ายสิ่งเสพติดมึนเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทประเภท บุหรี่ยาสูบสุราเบียร์ไวน์เป็นต้นหรือไม่เพียงไร จริงอยู่รัฐบาลได้ทุ่มเททรัพยากรต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาสังคมโดยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทฝิ่นเฮโรอีนโคเคนยาบ้ายาอีเป็นต้นอย่างจริงจังอยู่แล้ว แต่สิ่งเสพติดประเภทบุหรี่ยาสูบสุราเบียร์ไวน์เป็นต้นเหล่านั้น ก็นับเป็นมัจจุราชผ่อนส่งที่มีโทษแก่ผู้เสพติดมากไม่น้อยหน้าไปกว่าประเภทยาบ้ายาอีเป็นต้นเหล่านั้นเลย เพียงแต่บุหรี่ยาสูบสุราเบียร์ไวน์เป็นต้น สังคมยอมรับทั้งที่รู้เห็นกันว่าเป็นโทษ แต่ก็เคยชินต่อการเสพ แม้จะมีมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาการเสพสิ่งเสพติดเหล่านี้บ้าง เช่นพยายามรณรงค์ให้เลิกบุหรี่สุราแต่ก็ยังไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้ถึงรากเหง้าถึงโคนได้ เพราะรัฐบาลก็ยังส่งเสริมการผลิตสิ่งเสพติดเหล่านี้อยู่ เมื่อเป็นรัฐบาล CEO ที่เชิดชูนโยบาย ความรู้คู่คุณธรรมและที่กำลังปฏิรูประบบราชการให้เป็นแบบบูรณาการ ให้ได้ผลดีมีประสิทธิภาพสูงตามหลักธรรมาภิบาลอยู่แล้ว ก็ควรจะเห็นโทษของสิ่งเสพติดประเภทบุหรี่ยาสูบสุราเบียร์ไวน์เป็นต้นโดยความเป็นโทษตามที่เป็นจริงอีกด้วย ถึงแม้จะมีรายได้จากการผลิตและจำหน่ายสิ่งเสพติดเหล่านี้ เมื่อพิจารณาให้ถ่องแท้แล้วผลได้คุ้มผลเสียไหม ประเทศไทยกำลังพัฒนาประเทศเข้าสู่คลื่นลูกที่3คือความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้ว ไฉนจึงไม่ฉวยโอกาสทองนี้เปลี่ยนพฤติกรรมการส่งเสริมแหล่งการพนัน การผลิตการจำหน่ายสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเหล่านี้มาเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมและเกษตรการเกษตรให้เจริญเพื่อเพิ่มพูนรายได้ของประเทศ ให้ทดแทนรายได้จากอบายมุขอันเป็นภัยแก่สังคมเหล่านั้น จะไม่ได้ผลดีและคุ้มค่ากว่าหรือ ถ้าจะพิจารณาหลักธรรมข้อทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ให้รู้จักอดออมและประหยัด แม้เพียงรณรงค์ให้มีการผลิต และใช้ยานพาหนะด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานอย่างอื่นทดแทนการใช้น้ำมัน และให้ใช้รถจักรยานขับขี่ไปโรงเรียนไปทำงานในระยะทางที่ไม่ไกลนักให้มากขึ้นแทนการใช้ยวดยานพาหนะที่ต้องใช้น้ำมันมากได้เพียงไรก็จะยังช่วยประหยัดเงินเป็นค่าน้ำมันได้มาก และเป็นการช่วยปลดแอกจากการเป็นทาสของพ่อค้าน้ำมันได้ด้วย แถมยังลดมลภาวะและอุบัติเหตุได้มากอีกด้วย จึงควรแก่การรณรงค์และสนับสนุนอย่างยิ่ง อันหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงรู้แจ้งโลกได้ตรัสโทษของสิ่งมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทไว้ว่า 1เป็นเหตุให้เสียทรัพย์ 2เป็นเหตุก่อการทะเลาะวิวาท 3เป็นบ่อเกิดแห่งโรคคือเป็นทั้งโรคที่เกิดขึ้นในทันทีทันใดที่เสพ และโรคเรื้อรังต่อไปให้เสียทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตอันอาจถึงตายได้และ 4เป็นเหตุให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเป็น 5เป็นเหตุให้ไม่รู้จักละอาย คือกล้าทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ และ 6เป็นเหตุบั่นทอนกำลังสติปัญญาความสามารถ ปัญหายาเสพติดมึนเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทในปัจจุบัน ได้กลายเป็นภาระหนักของสังคมนับตั้งแต่สังคมย่อยภายในครอบครัวถึงสังคมใหญ่ระดับประเทศชาติระดับโลกที่น่ากลัวที่สุด เพราะประชาชนผู้หลงผิดทั้งเด็กและผู้ใหญ่เหล่านั้นได้กลายเป็นคนขี้ยาขี้บุหรี่ขี้เหล้ากันเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้จะเหลือคนดีๆมีคุณภาพคือที่จะมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีๆกอบด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถและคุณธรรมสักเท่าไหร่ การผลิตและการค้ายาเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททุกชนิด จึงนับเป็นการจงใจฆ่าผู้อื่นอย่างเลือดเย็นและเหี้ยมโหดที่สุด ปุถุชนผู้มีกิเลสเพียงดังเนินเขา เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาไม่รู้บาปบุญคุณโทษ ไม่รู้สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระประโยชน์และที่ไม่ใช่แก่นสารสาระ ไม่รู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง ก็พากันหลงประพฤติไปตามอำนาจของกิเลสคือหลงลองเสพแล้วก็ติดนำตนไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนนั้นมีอยู่มาก เพราะเหตุนั้นการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลและของหัวหน้าฝ่ายบริหารคือ CEO ทุกระดับ จึงพึงต้องกำหนดเป้าหมายให้เกิดประสิทธิผลที่ดีคือโดยความเป็นธรรม กล่าวคือให้เกิดประโยชน์และความสันติสุขแก่ประชาชนโดยส่วนรวมหรือส่วนใหญ่อย่างมั่นคงถาวรแท้จริง ไม่กลับกลายเป็นปัญหายุ่งเหยิงแก่สังคมประเทศชาติจนยากแก่การเยียวยาแก้ไขดังที่เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ได้อีกจึงจะถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาล ที่ชาวต่างประเทศเรียก Good Governance อย่างแท้จริงดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงคุณอันประเสริฐของเรา ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งปวงเพื่อประโยชน์สุขแก่พระสกนิกรของพระองค์โดยส่วนรวมหรือส่วนใหญ่ เป็นบรรทัดฐานให้เห็นเป็นประจักษ์แก่ประชาชนโดยทั่วไปอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชจริยวัตรของพระองค์นั้นสามารถสงเคราะห์เข้าในหลักทศพิธราชธรรมได้ทุกข้อ นับตั้งแต่ทานคือการให้และศีลคือการสำรวมระวัง ความประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษเป็นปกติ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อครั้งก่อน ในหัวข้อ ทานกุศลและศีลกุศล และ ยังมีข้ออื่นๆคือปริจาคะ ได้แก่การเสียสละและอาชวะคือความซื่อตรงเป็นต้น ก็จะได้กล่าวในรายละเอียดต่อไปในคราวหน้า สำหรับวันนี้ขอท่านผู้ฟังทุกท่านตั้งสัตยาธิฐาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดอภิบาลคุ้มครองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงคุณอันประเสริฐ และพระบรมวงศานุวงศ์จงทรงพระเกษมสำราญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานสถิตสถาพรอยู่ในไอศูนย์สิริราชสมบัติเป็นร่มโพธิ์ทองปกเกล้าปกกระหม่อมพระสกนิกรชาวไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนานเทอญขอถวายพระพร และขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร ได้ก็ด้วยศีลเพราะเหตุนั้นบุคคลพึงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ส่วนผู้ประพฤติผิดศีลย่อมได้รับผลตรงกันข้ามกล่าวคือชีวิตย่อมหาความเจริญและสันติสุขแท้จริงมิได้ ย่อมนับวันแต่จะถึงความเสื่อมแห่งชีวิตและย่อมได้ประสบแต่ความทุกข์เดือดร้อนเพราะผลแต่อกุศลกรรมที่ตนประพฤติผิดศีลผิดธรรมนั้นมากน้อยตามความหนักเบาแห่งบาปอกุศลที่ตนกระทำผิดศีลเพราะความประมาทขาดสติสัมปชัญญะขาดความสำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีด้วยอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานอันเป็นเหตุนำเหตุหนุนให้ประพฤติผิดศีลนั้นๆเพราะเหตุนั้นบัณฑิตผู้รู้ผู้มีสติปัญญาอันเห็นชอบจึงเป็นผู้มีศีลและรักษาศีลให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ วันนี้อาตมาภาพกล่าวหลักธรรมาภิบาลคือหลักธรรมใช้ในการปฏิบัติงานแบบบูรณาการหรือ CEO ให้ได้ผลดี และก็ได้ชี้แจงรายละเอียด ข้อทศพิธราชธรรม คือข้อปฏิบัติธรรม10ประการซึ่งได้แสดงไปแล้ว2ข้อคือทานังทานคือการให้หนึ่งและศีลังศีล อีกข้อหนึ่งพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องธรรมาภิบาลนี้ไว้แต่เพียงนี้ก่อนโปรดติดตามตอนต่อไปในคราวหน้าณโอกาสนี้อาตมาภาพขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดอภิบาลคุ้มครองสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐจงทรงพระเกษมสำราญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานสถิตสถาพรอยู่ในไอศูนย์สิริราชสมบัติเป็นร่มโพธิ์ทองปกเกล้าปกกระหม่อมพระสกนิกรชาวไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนานเทอญขอถวายพระพร